ย่างจ้ะพี่น้อง พยายเขารถนี้จ้ะสิ ขัดแต่ละปลาจ้ะ พยายอันนี้ กำลังเอาอุปกรณ์ภายในตกปลาจ้ะ ที่กันเลาะ หาเห็ด โอ้ย ยังไงพี่น้อง เห็นบ่ บ่แม่นจ้ะ หากินข้างทางจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ไป นี่ก็ได้น้อยไปตกปลาจ้ะ เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง เท่าแล้วค่ะคิดว่าเท่าแล้วจ้ะ ได้น้ำ พี่น้องดูอย่างนี้จ้า ป๊าด อีนางคือมางามแท้ ฮะ ทำไมเธอถึงสวยแท้เบิ้ง เบิ้งขานางจ้ะ โอ้ยจะ อึ๊บ พี่น้อง ปู ย้อนลูกย้อนป้าดพี่น้อง ย้อนลูก โผดโพ่ขาป้าดย้อน
Oh, Dirk ist grün.
โอ้ย พี่น้องเอ้ยขาปักไงค่ะ ขาใหญ่มาก
Genau,
จะเห็นหลายดอกอยู่ค่ะแต่ว่า ไม่ได้จอดเก็บนะจ๊ะเนาะ เลือกเก็บเอาค่ะแต่มันเถาห้องกับบ่เก็บ พี่น้อง งามอีหลีค่ะ ตัวนี้ สวยมากพี่น้องเลย ตรงไป อยู่ในตะกร้า แม่นคัก เบิ่งค่ะ โอ้ย ปีนขึ้นมาเอาไปเลยค่ะ แม่นั่งขึ้นอยู่สูงค่ะ เดี๋ยวบอกเด้อว่าเฒ่าก่อนนี่พี่น้องเลย โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอกค่ะ ตอนนี้ก็เฒ่าตอนนั้นก็เฒ่าจ้ะ ไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ พู้นน่ะ ดอกบักใหญ่บักแม่จ้ะเบิ่งเฒ่าจ้ะ นั่นแล้วจ้ะนี่ นี่ โอ้ เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตีไวไวเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นก็จับอยากอยากจับค่ะ จับแล้วก็เฒ่า เห็นแล้วก็จักจับเพิ่นค่ะ พี่ดอกหนึ่งแต่เคอยู่พี่น้อง ว้ายผู้ใดมาเฮ็ดเพิ่นค่ะ โอ้เฮ็ดอันนี้ ออกหลายตัวละพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งเพิ่นเฒ่าจ้ะผู้ใดบ่มาเฮ็ดเพิ่น ตีข้างกาเลย ไปะยังต่อค่ะสงสัยสิมีอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งลูกมันจ้ะ หาดูลูกมันเด้อ หาแถว พาชมบรรยากาศเขาฟังทางนี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดผึ่งขาลายนะคะ ช่วงนี้ก็นั่งออกเลยจ้ะ รอเขาจะทันเพิ่นบ่แค่นั้นแหละพี่น้อง เพิ่นเฒ่าเร็วจ้ะ อย่างละพี่น้อง นี่จ้ะ งามงาม ฮะ เป็นเฮ็ดอีหยังนะพี่น้อง อยู่ในขอนนี่แม่จ้ะ โอ้เฮ็ดอีหยังเนาะนี่ กินบ่ได้แล้วเนาะคิดว่าเนาะ คิดว่าเห็นนางร่มทอง ทองเหลือง จับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มือนี่ไวคักค่ะ เห็นก็จับโลด เป็นยายบีบแต่ละค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ ลูกเพิ่นจ้ะ นี่ มาเห็นบ่เห็นบ่ โอ๊ยโอ๊ย อืม นี่ค่ะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ มันออกมันก็จะออกใกล้ๆกันนั่นเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็ได้ เห็ดผึ้ง เจอเห็ดผึ้งทรายค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ดอกนึงอยู่พุ่นจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งเนย คิดว่า หรือว่าเห็ดผึ้งทรายเหมือนกัน ผึ้งทรายคือกันจ้ะ รอพ่อใหญ่เราตกปลาจ้ะ เราตีกันย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะหยุดตกมาเมื่อกี้ค่ะตกมาอีกแล้ว อืม ฝนตก โอ้ อะมันดิเอ้ยคิส ฮะ ฮะ ฮะ
Opp og ned på opp og ned.
ระวัง ปลากำลังใส่เบ็ดจ้ะ มารอลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่าจะได้ปลาอยู่ป่ะมื้อนี้ แล้วสิกินแหว อืม น้ำขึ้น ขึ้นหลายคักจ้ะมาก่อนอยู่พูน ตรงข้างๆน่ะเป็น Holiday House เจ้าจ้ะ รอลุ้นด้วยกันนะคะพี่น้อง มาดันดังไฟให้มันดูดได้ มันดูด
Så må vi ha, August, så må vi ha bittesmå sånne tørre. Sånne
อืม
bittesmå tørre. Ikke sånn, ja der ja. Må bare få, men er det bløtt eller er det tørt? Herre her må vi ha først. Ja, som er sånn bittesmå.
เดี๋ยวสิดังไฟให้กับข้าวเล็กน้อยจ้ะ ไล่ยุงนำ
Hissi hi og hissi.
ยาหิว
Ja, jeg kan ikke her.
อืม
Mm.
ขอ
Hva er det? Ikke fiska fisk også. Kan ikke vi få noe fisk? Nei.
เพิ่นจะได้ปลาตัวหนึงแล้วจ้ะตัวน้อยสหารมันเบิ่ง ลูกสิปลา
Her. Her.
น้อยๆ
Med knutte her.
ได้สองตัวแล้วจ้ะตัวนั้นหรือเมื่อกี้ตีเอาขึ้นบ่ได้ถ่ายนะจ๊ะเนาะมีคนตีกล้องให้จ้ะ มันเดี๋ยว เริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
จิต
เฮ้ยกลัวกลัว
Skremmer deg?
กลัวไหม
Jeg skjønner, det er fisken din.
Jeg viser nok vekk min.
เดี๋ยวไปละพี่น้อง Same size มีเหรอ
Gonna see when some.
Same size I have ไปเนี่ยนะ โอ้ เป็นตาใหญ่แท้ย้อน โอ้ มาแล้วค่ะ
Maybe, maybe it's
โอ้ปุ๊บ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 โอ้โอ้
Hey, but I help.
โอ้ เย้
I just put that.
ได้สามตัวแล้ว Same size I have.
Nah, little bit.
Little bit small. มันดูชอบป้าป้า have.
Pappa fikk fisk igjen.
เอาไม่ว่าวันนี้ดุดดุด ดุด
Det er din.
ดุดเอาฟิตมาว่าตรงนี้ เดี๋ยวฟิตมาใส่นี่
Okay.
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เออ
Ikke trampe i sammen.
อีกอันนึงอยู่สายดูด one go away นั่น นั่นนั่นน่ะ
Nei, se her.
มันดูดนั่น
Det er sånn nice og sånn.
ให้ให้ ดูด
Huh?
นั่นดู เอามาวางไว้ตรงนี้
No.
เออวางเรียงกันไว้ มา
One
นี่เรียงกันตรงนี้ เรียงไว้ โอ้ย โอ้ โอเคเก่งลูก เออเอามาอีกตัวหนึ่งมาวาง
Oh, Helena, so slippery.
ฮะ
Ja.
<laughs>
Den er pappa.
เก่ง โอ้ย
Ja.
ตัวไหนใหญ่อันไหนใหญ่ที่สุด อันไหนใหญ่สุด number one ที่ไหนสุด
Se.
number one ใหญ่ อันนี้เหรอใหญ่เอออันไหนเล็กสุด เล็กสุดที่ไหนคะ เล็ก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 ที่ไหนเล็กเล็ก ไปปิดปากมันยังดุด
Like that.
อืม โอ้ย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 
Den
เร็วเร็ว
Har den du, vet du.
เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
Har den, ja. Oi.
แม่แล้วดุดดุดดุดเร็วเร็วสินตาสินตา สินตาดุด
Ja, nei, ikke synd det. Det går bra, det. Å, det er fin, fin.
เอาฟิตมาแล้ว
Oi, oi. Ta den inn.
ฟิตเอามันดุดมาแล้ว
Ta den inn.
เฮ้ยมันดุดมาแล้ว เร็ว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 
Å, å, må ta den inn, ja.
โอ้โอ้โอ้
Å, å, å.
ฮะ ฮะ
Å, må løfte opp her.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Må, må, må gå inn på land.
โอ้ย
Gå inn på land.
โอ้ยโอ้ยยัง ไป
Sett inn med det.
กินกิน
Sett inn med det.
โอ้ย
Å, sånn.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oi. Den var fin, ja.
โอ้ย
Oi, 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 lykke til sånn lillefingeren din.
โอ้ ย ว้าว เดี๋ยวว้าย <laughs> เดี๋ยว